วันนี้มีข่าวอะไรครับที่ทำให้ BAIDU พุ่งขึ้นถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ข่าวคร่าวๆเนี่ยก็คือว่าหุ้น BAIDU ที่พุ่งขึ้นจากความเชื่อมั่นของชิป เอ ไอ ที่พัฒนาเองและพันธมิตรสำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยอีกทีว่าตอนหลังทำไมมันถึงพุ่ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่ข่าวก็ รู้กันมาแล้วพอสมควรนะครับ คร่าวๆเนี่ยก็คือว่าวันนี้เลยนะครับพุ่งขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีข่าวว่า BAIDU ได้เริ่มใช้ชิปของตัวเองชื่อคุนลุน พี แปดร้อย ในการฝึกฝนโมเดลขนาดใหญ่ แล้วก็ฝึกฝนพวก Ernie พวก Robo Taxi อะไรทั้งหลายนะครับ แล้วก็จะมีข่าวว่าตัวชิปเนี่ยได้ขายกับตัว China Mobile ด้วยนะทุกคน China Mobile เขาซื้อไปแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะทุกคนก็ถือว่าในระดับหนึ่ง แล้วก็การปรับตัวเกิดขึ้นจากว่า มันจะมีเรื่องข้อตกลงกับตัวที่เป็นรัฐวิสาหกิจของจีนชื่อ China Merchant Group นะครับ ตัวนี้ก็มีเทรดอยู่ในฮ่องกงด้วย ซึ่งเขาจะเอา เอ ไอ ตัวนี้ไปประยุกต์ในภาคขนส่งการเงินอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ ตัวสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าเกิดนับเป็นเดือนก็พุ่งไปที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตอนนี้ความรู้สึกเชิงบวกของนักวิเคราะห์เนี่ยก็เริ่มปรับเริ่มปรับกันแล้วนะครับ ทั้งของอเมริกาและของจีน ปรับจากขายเป็นซื้อเรียบร้อยแล้ว คือปรับเป็นซื้อเนี่ยปรับกันมาหมดแล้ว มันเหลือเจ้าสุดท้ายที่ชื่อตัวนี้ครับ อ่า ตัว ตัว ตัวนี้ครับ Research Service เนี่ยเขาปรับจากขายเป็นซื้อเป็นเจ้าสุดท้ายเลยนะครับ ที่ให้อยากให้ขายตอนนี้มันเป็นซื้อแล้วทนแรงกดดันไม่ไหวเนาะทุกคน แล้วก็โอเคข่าวมันก็ไม่มีแล้วนะครับของวันนี้ แต่ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ก็คือว่า เอ่อ ตัว BAIDU อ่ะเดี๋ยวผมลืมเอาเต็มจอดีกว่า ตัว BAIDU เนี่ยจริงๆแล้วเรื่องข่าวเนี่ยเขาจริงๆเรารู้กันมาตั้งเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขาผลิตชิปของตัวเองใช้เองขายให้ China Mobile หรือว่าจะเป็นเรื่องที่ มีการปรับประมาณการจากตัว Research ต่างๆให้เป็นซื้อ แต่ที่สำคัญเลยก็คือว่า นักลงทุนที่เป็น Smart Money เขาจะเข้ามาซื้อก่อนแล้ว เพราะว่าเขา เขาคำนวณไว้แล้วว่าอีกหกเดือนข้างหน้า ส่วนมากจะเป็นการซื้อก่อนหกเดือนนะทุกคน นักลงทุนจะเข้ามาซื้อก่อนหกเดือน อีกหกเดือนข้างหน้าเนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งนั้นก็คือ ตัว core business ของเขาที่เป็นโฆษณาเนี่ยครับ ที่ติดลบมาตลอดหลายๆไตรมาสประมาณสักสี่ไตรมาสหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยติดลบมาตลอดเลย เพราะว่าโฆษณาแบบเก่าที่เป็นคลิกลิงก์สีน้ำเงินเนี่ยเวลาเรา search เนี่ยมันลดลงเยอะมากๆ เนื่องด้วยอะไรครับ มันเป็นแบบเก่า มันจะสู้พวก แอล แอล เอ็ม ChatGPT พวก Ernie เองไม่ได้แล้ว เพราะเวลาเรา search เราจะไม่ไป search ในนั้นแล้วถูกปะเราจะมา search ใน Large Language Model แอล แอล เอ็ม แทน มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวโฆษณาลด และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัว Baidu Search เนี่ยมันใช้ในจีนโดยเฉพาะ มันจะไม่มีที่อื่นนะครับ ส่วนมาก ส่วนมากนะทุกคนจะใช้ในจีน ถ้าเกิดอยู่นอกจีนเขาจะใช้เป็นพวก Google อะไรกันก็ว่าไป จะเป็น Bing จะเป็น Perplexity ก็ว่าไปนะครับ แต่ว่า พอเขาที่จีนเนี่ยเขาใช้ตัวนี้ปุ๊บแล้วที่ผ่านมาปีที่ผ่านมานะทุกคนไม่ใช่ปัจจุบันนะ เศรษฐกิจของจีนมันลดลงจากเรื่องอสังหาริมทรัพย์จากเรื่องเงินฝืดเขาก็เลยกักตังไว้ ประชาชนเนี่ยกักตังไม่ซื้อของบริษัทเขาก็ไม่ได้กำไรใช่ไหมเขาก็ต้องลด cost ในการโฆษณาลงถูกไหมครับ มันก็เลยกลายเป็นเขาซื้อโฆษณาของ BAIDU เนี่ยลดลง การโฆษณาเนี่ยมันก็เลยลดลงไปด้วยนะครับเขาก็เลย ลดลงแล้วทีเนี้ยพอมันพุ่งขึ้นอย่างนี้แสดงว่าอะไรครับแสดงว่า bottom ได้ผ่านไปแล้วแต่เรายังไม่เห็นงบทุกคนเราจะเห็นงบในเดือน สิบเอ็ด ก็คือไตรมาสสามแล้วก็เป็นเดือนสองปีหน้าเป็นเต็มปีคือไตรมาสสี่นะครับแต่ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเรารู้ปัจจัยต่างๆเชื่อมโยงแล้วเราจะรู้ว่า bottom ได้ผ่านไปแล้วอ่ะปัจจัยต่างๆเช่นอะไรบ้างครับตอนนี้เนี่ย จากราคาที่ขึ้นมาแบบนี้จากเศรษฐจากหุ้นจีนที่ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้อะไรครับความเชื่อมั่นของคนจีนของคนต่างประเทศเชื่อมั่นในจีนเยอะขึ้นโดยเฉพาะคนในจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็ฮ่องกงพอความเชื่อมั่นก็ เชื่อมั่นมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ จะเกิดการออกมาซื้อของมากขึ้นคนจะเริ่มจับจ่ายใช้สอยคือจีนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องที่ว่าไม่มีเงินนะครับจีนทุกคนเนี่ยมี saving เงินออมเนี่ยเยอะมากๆประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดที่เขามีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เขามีเงินนั่นแหละแต่เขาไม่กล้าลงทุนเพราะอะไรครับอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์หลักของคนจีนเนี่ยมันลดลงไปตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงประมาณสามปีที่ผ่านมาเขาก็เลยกลัวที่จะใช้จ่ายพอตลาดหุ้นมันขึ้นปุ๊บ sentiment มันดีใช่ไหมคนก็เริ่มออกมาจับจ่ายใช้สอยหนึ่ง สองไอ้เงินฝืดเนี่ย ที่ว่าฝืดมานานไม่รู้จะแก้ยังไงเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็น มันก็จะกลับมาได้แหละมันจะไม่ฝืดละมันจะกลับมาเป็นบวกได้อ่าอสังหาริมทรัพย์ที่มีปัญหาอยู่คนก็เริ่มอยากจะไปซื้อแล้วคนที่เล่นอสังหาริมทรัพย์ก็เริ่มอยากจะซื้อเดี๋ยวดูนะครับว่าราคาอสังหาริมทรัพย์มันก็จะดีขึ้นตัวเลขเงินเฟ้อก็จะดีขึ้นอันนี้ผมพูดถึงต้นปีหน้าเลยดีกว่าเพราะว่าเวลาที่ตลาดหุ้นขึ้น sentiment ดีเนี่ย คนจีนเนี่ยเขาจะไม่ไม่ชินกับหุ้นมาก เขาจะค่อยๆซึมซับเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนในการซึมซับกว่าตัวเลขจะออกมาดีจริงๆผมคาดว่าประมาณเดือนสิบสองเดือนหนึ่งเดือนสองของปีหน้ามันก็จะไป ไปมีผลกับประมาณไตรมาสสี่ไตรมาสหนึ่งของปีหน้าอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้พอทุกอย่างมันดีคนเขาก็คาดว่าอ่ะคนจะจ่ายใช้สอยปุ๊บเดี๋ยวต้องต้องโฆษณาเพิ่มมากขึ้นแน่เลย เขาตัวเลขของ core business จะกลับมาดี ทีนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่อง core business อย่างเดียว ตัว BAIDU Search ตัว BAIDU Map อะไรต่างๆที่เป็น core business เขาเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้เข้ากับ เอ ไอ ได้มากขึ้นการโฆษณาแบบเก่าเขาจะโละทิ้งไปเขาก็จะใช้ตัวโฆษณาที่เรียกว่า เอ ไอ Summary เนี่ย แล้วเขาก็จะเอาตัวโฆษณายัดไปใน เอ ไอ Summary ถ้าไม่รู้จักก็ไปเล่นใน Google ก็ได้ครับเวลาเรา search ถามอะไรใน Google ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นสรุปเลยแล้วเขาก็แอบแทรกโฆษณาไป BAIDU เนี่ยง่ายๆเลยครับ วิธีนี้คือว่าไปก๊อปตัว Google มาเลย Google ทำอะไร เดี๋ยวผมทำตาม แต่มันจะมี lag time กันประมาณสักสามเดือนถึง หก เดือนนะครับ กว่าเขาจะมองเห็น คือเขาไม่ได้ก๊อปตลอดครับ เขาก็จะคิดเองบ้างแล้วก็ก๊อปบ้าง แต่กว่ามันจะมีผลมองเห็นอ่ะ มันก็ประมาณ สามถึงหก เดือนนะทุกคน กว่ามันจะ คือ Google เนี่ยไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยประมาณเดือน หก เดือน เจ็ดเนี่ยมันดีไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว BAIDU จะตามไป อ่า อันนี้คือเรื่องของที่เป็น core business เขา ส่วนเรื่องต่อมาที่ทุกคนเขาคาดกันคือเรื่อง Cloud เอ ไอ ใช่ไหม Cloud เอ ไอ ตอนนี้เนี่ยเติบโตประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ หลายไตรมาสติดแล้วนะครับ และแน่นอนว่าจะเป็น The แบกของในยุคถัดไป ยุคถัดไปที่ผมพูดถึงปีหน้าเลยนะครับ ยุคถัดไปของ BAIDU เนี่ยคือปีหน้าเลยนะครับ ไม่ต้องรอแล้ว ที่ผ่านมาทั้งหมดรวมปีนี้คือยุคหลัง ยุคต่อไปคือปีหน้าทันที ก็จะมีเรื่องเอ่อ Cloud เอ ไอ กับเรื่อง Robotaxi นี่แหละที่จะเป็น The แบกโดยเฉพาะ Robotaxi ผมเล่า Cloud เอ ไอ ก่อน Cloud เอ ไอ เนี่ย มันจะมียอด สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเติบโตอย่างเงี้ย ได้ทุกปี ติดต่อกันผมว่าอีก สามถึงห้า ปีเลยด้วยซ้ำครับ มาจากอะไรก็ Robotaxi ที่ขยายมากขึ้น มาจากตัว เอ ไอ ที่ทุกคนต้องใช้องค์กรต้องใช้โดยเฉพาะรัฐบาล ถ้าเกิดรัฐบาลรัฐวิสาหกิจของจีนเนี่ยเขาต้องการจะประยุกต์ใช้ตรงนี้ BAIDU จะเป็นคนแรกที่ได้รับประโยชน์ เพราะว่าเขาอะดีลกับรัฐบาลเยอะมาก มันจะมีดาบสองคมนะครับ ข้อดีก็คือว่าถ้าเกิดมีรัฐวิสาหกิจอยากใช้ เอ ไอ อยากใช้อะไรต้องใช้ของ BAIDU เพราะ BAIDU เนี่ยเขาดีลกับรัฐบาล เขาจะเก็บความลับเรื่องข้อมูลได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นใช้เขาเนี่ยปลอดภัย ไปใช้เจ้าอื่นก็มีบ้างแต่มันจะไม่ปลอดภัยเท่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ สองแต่ว่าสิ่งที่ไม่ดี ก็คือว่าถ้าเกิดรัฐบาลเขาเกิดมีเรื่องเขาอยากจะแบบตัดโชะตัดโชะอะไรเหมือนที่ผ่านมาเนี่ย BAIDU ก็จะโดนสั่งแบบนั้น ซึ่งตอนนี้รัฐบาลจีนโชว์ให้เห็นแล้วว่าเขาจะไม่ทำแบบนั้นแล้ว โอกาสที่ทำแบบนั้นมันมีน้อย ความเชื่อมั่นเลยค่อยๆกลับมา โอเค เรื่อง Cloud เอ ไอ ประมาณนี้คร่าวๆก่อน เดี๋ยว อี พี ต่อไปค่อยมาเล่ากันแบบละเอียด ส่วน Robotaxi เนี่ยผมคาดว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นเทรนด์ เป็นเทรนด์เลยนะครับ อะไรที่เป็นเทรนด์เนี่ยรับรองว่าขึ้นได้เยอะ ทำไมถึงเป็นเทรนด์ Robotaxi เนี่ยมันจะเป็นเทรนด์อยู่แล้วในในอนาคตข้างหน้า เพียงแต่ว่าตอนนี้ มันยังสเกลไปไกลไม่ได้ ทั้งทั้ง Waymo ทั้งตัว Apollo Go ของ BAIDU ด้วย ผมอาจจะยังไม่ได้พูดถึงของ Tesla นะครับ เพราะว่า Tesla ผมมองว่ายังไม่ใช่การขับเคลื่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขายัง เขาไม่ได้ใช้ LiDAR เขาใช้เป็นตัวกล้องติดรอบรถ แล้วเขาที่สำคัญที่สุดที่จะตัดกันเลยที่ผมคิดนะ แต่ว่าสาวก Tesla จะไม่คิดแบบผมนะ คือการที่เรามี map ครับ เจ้าไหนที่มี map เจ้านั้นคือผู้ครองโลกของ Robotaxi ก็มีอยู่สองเจ้า ถ้าเกิดเอาทั่วโลกก็จะไม่นับจีนนะ ก็จะเป็นของ Google คือ Waymo ส่วน BAIDU BAIDU เนี่ย ก็จะกินที่จีนทั้งหมด อาจจะกินฮ่องกงด้วยแล้วก็เอเชียนิดหน่อยอ่ะจะเป็นของเขาไป เขามี map อยู่สองเจ้าเท่านั้น เจ้าอื่นอ่ะมันมี map เว้ย มันไม่ได้มีแค่สองเจ้าแต่สองเจ้าเนี้ยเขาไปไกลแล้ว แล้วเขา complete ที่สุด ถามว่าของ Alibaba ก็มีนะ Tencent เขาก็มีบ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ละเอียดเท่านะครับทุกคน อันนี้เป็นระดับมิลลิเมตรเลยนะ ทีนี้เนี่ยทำไม ผมถึงคิดว่า Robotaxi มันจะมาในปีหน้าโดยเฉพาะของ BAIDU ที่เป็น Apollo Go จะชนะ Waymo ในปีหน้าเลยเป็นต้นไป เพราะปีนี้เขาจะคืนทุนแล้วจากคำบอกของผู้บริหารนะครับ ที่เขาบอกว่าปีนี้คืนทุน ในบางเมือง ซึ่งเมืองนั้นก็คืออู่ฮั่นนั่นเอง เพราะว่าเขาทำมาสามปีแล้วเป็นเมืองแรกที่เขาลง และตอนนี้เป็นแท็กซี่เขาเยอะที่สุดแล้วคือประมาณพันคัน จากประมาณ พันเกือบสองพันคัน ตอนนี้มันมีพันคันอยู่ที่นั่น แล้วเขาทำมา สองสาม ปีแล้ว ก็ต้องคืนทุนที่นั่นแหละ พอคืนทุนแล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปครับ กำไรครับ เพราะว่าทีนี้หลังจากนี้ปุ๊บเขารู้แล้วว่าต้องใช้รถวิ่งเท่าไหร่ ใช้รถกี่คัน ต้นทุนเท่าไหร่ เขาจะคำนวณเป็นกำไรได้แล้ว วิธีที่จะทำให้กำไรเพิ่มขึ้นได้ก็แค่ ถ้าเกิดเห็นเริ่มเห็นตัวกำไรปุ๊บ ทีนี้นักลงทุนเขาจะเริ่มมาลงทุนแล้ว ถามว่าอ้าวมันไม่ได้เข้าตลาดลงทุนได้ไง ก็พวกนักลงทุนนอกตลาดไงครับเขาก็จะมีเนาะเขาเรื่องเงินไม่เป็นปัญหาแล้ว ถ้าเกิดมันเริ่มเห็นกำไรเขาก็จะเทเงินเข้าไปหาตัว Apollo Go Robotaxi ของ BAIDU นะ ทีนี้เขาจะขยายตัวรถอ่ะกี่คันก็ได้ละ จากพันคันเป็นหมื่นคันเป็นแสนคันก็ว่าไป และในจีนอ่ะมันไม่ได้มีแค่เมืองเดียวนะครับ มันมีอีกสิบเมืองใหญ่ แล้วก็เมืองมันเยอะมากๆ แล้วอย่าลืมว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องของรายได้กำไรอย่างเดียว มันจะมีเรื่องต้นทุนด้วย ที่เขาสามารถลดได้ ทำไมเขาถึงชนะ Waymo ก็คือว่าต้นทุนเขาถูกกว่าเยอะครับ ตอนนี้ต้นทุนในการทำรถคันหนึ่งของ Apollo Go เนี่ยของ BAIDU เนี่ยอยู่ประมาณ สามหมื่น เหรียญ สามหมื่น เหรียญนะ แต่ของ ตัว Waymo ยังอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่น อยู่เลยครับ เพราะฉะนั้นมันห่างกันเยอะเกินไป เขาก็เลยหาวิธีทำกำไรอยู่นะ อีกผมว่าอีกหลายปีนะครับ ส่วนของ BAIDU เนี่ยปีหน้าทำได้เลยใช่ป่ะ พอรายได้พอต้นทุนลด ถามว่าลดได้อีกไหม เขาลดได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาไปจับมือ แคท แอล ทำแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็รู้ๆกันอยู่ว่าราคาค่อยๆลงเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าจีนเป็นแหล่งผลิต rare earth หา rare earth ได้ง่าย เขาก็เป็นตัวต้น แล้วยิ่งขยายได้เยอะๆเนี่ย ทุกๆอย่างมันก็ราคาลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตการประกอบรถ ตัวกล้อง LiDAR ตัวเซ็นเซอร์รอบรถ การขนส่ง มันคือ economy of scale นั่นเองครับ ยิ่งผลิตเยอะต้นทุนก็ยิ่งถูก แถมยิ่งขยาย fleet รถเข้าไปอีก กำไรก็จะพุ่งนะครับ ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปยาวไปอีก สาม ปีนะครับ หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง คือปีแห่ง Robo Taxi นะทุกคน ก็ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็เล่ามาเยอะมากๆเลยคือผมจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับข่าวพวกนี้หรอก ไอ้ข่าวพวกแบบเนี้ยที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ย มันขึ้นมาแต่มันเป็นข่าวเก่า เป็นข่าวที่ไม่ไม่ได้แบบว่าพาหุ้นพุ่ง หุ้นจะขึ้นพุ่งได้เป็นเท่าๆเนี่ย มันก็ต้องเกี่ยวกับอนาคตนะครับทุกคน ก็ใครก็ชอบก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe นะครับ ถ้าใครชอบหุ้นจีนหุ้น BAIDU ก็ติดตามผมไว้ได้เลยนะครับ ไปแล้วครับ